พลังอย่างหนึ่งของกิจกรรมจินตนาการพลเมืองคือการเริ่มต้นที่ประสบการณ์ส่วนตัวของเราแต่ละคนก่อนจะพาเราถอดอัตลักษณ์ปัจจุบันและสวมบทบาทใหม่ในการจินตนาการถึงโลกอนาคตโดยมีความคิดความฝันและความเชื่อของเราเองเป็นสารตั้งต้นนะครับ ในบทสุดท้ายนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งของการจัดกิจกรรมจินตนาการพลเมืองซึ่งผมใช้งานจริงเช่นกันในงานวิจัยที่ศึกษาความขัดแย้งระหว่างรุ่นในสังคมไทยครั้งนี้ผมจะประยุกต์กิจกรรมชื่อ The Origin Story นะครับกับกิจกรรม Remixing Story เข้าด้วยกันโดยจะพาผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยย้อนกลับไปหาสิ่งที่เราเรียกว่าวัตถุแห่งความทรงจำของคนแต่ละคนจากนั้นเราจะใช้จินตนาการนะครับเปลี่ยนวัตถุนั้นให้กลายเป็นของวิเศษซึ่งมีพลังในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราให้ดีขึ้นมาลองสร้างเรื่องเล่าใหม่นะครับเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นไปด้วยกันในบทเรียนสุดท้ายของหลักสูตรจินตนาการพลเมืองครับ ในบทที่7เนี้ยกิจกรรมของเราชื่อว่าเรื่องเล่าใหม่เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นนะครับย้อนกลับไปบทที่6ผมพาน้องๆจินตนาการถึงโลกอนาคตดาวดวงใหม่ในอีก500ปีข้างหน้ากิจกรรมนี้ในบทที่7นะครับเราจะเดินทางกลับมาสู่โลกปัจจุบันของเราลองคิดถึงประเทศไทยและสังคมไทยของเราเช่นเดิมฮะเราเชิญน้องๆทั้ง3คนกลับมาอีกแล้วนะฮะมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับโอเคเหมือนเดิมฮะเราย้อนกลับไปเหมือนธีมในบทที่แล้วเนาะโดเรมอนกลับมาอีกแล้วมี time machine แล้วเหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่คราวนี้เราไม่ได้เดินทางไปในโลกอนาคตแล้วผมอยากชวนทุกคนย้อนกลับไปในวัยเด็กหน่อย ไป moment ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบ moment ในความทรงจำของเราเป็นช่วงเวลาที่เราคิดถึงหรืออยากให้โดเรมอนพาเราเดินทางย้อนกลับไปนะฮะ
จริงๆของหนูอาจจะไม่ได้ specific เวลาขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นอยากกลับไปช่วงอนุบาลค่ะ ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วหนูไปเรียนหนูแบบตั้งใจเรียนหรือเปล่าหรือหนูไปทำอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมถึงจำได้แค่ว่าสนุกมากดีมากชอบอะไรเงี้ยค่ะ
คือจำความรู้สึกมันได้ว่าสนุกมีความสุขแต่ว่าจำไม่ได้ว่า
ใช่จำความรู้สึกได้ <laughs> จำไม่ได้เลยว่าแบบใน detail แล้วหนูแบบตั้งใจเรียนหรือเปล่าแบบชอบเรียนคาบนี้หรือเปล่าแอบหลับหรือเปล่าทำอะไรคือจำไม่ได้เลย
โอเคเราอยากย้อนกลับไปในช่วงเวลานี้นะครับโอเคครับ
ใช่อยากรู้ว่าทำอะไร
ต่อมากัปตันครับอยากพาย้อนกลับไปใน moment ไหนของชีวิตฮะ
ส่วนของผมก็จะเป็นเหตุการณ์แบบว่าตอนที่ผมยังได้นอนห้องนอนเดียวกับพ่อกับแม่อยู่ครับเพราะผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วผมรู้สึก safe มันปลอดภัยอะไรมาเนี่ยครับตอนที่แบบว่าอยู่กับพ่อกับแม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้แบบว่าผมก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้นอนกับพ่อกับแม่อะไรแบบห้องนอนเดียวกันหรือว่าเตียงเดียวกันอีกแล้วเพราะว่าเขาก็มีงานที่เขาต้องทำผมก็มีงานที่ผมต้องทำอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือจำความรู้สึกได้ว่าในเวลานั้นในวัยเด็กที่ได้นอนด้วยกันเนี่ยมันมีความสุขอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับมันอบอุ่นมากๆครับ
โอเคเป็นธีมเตียงนอน ได้ครับดีครับไม่เป็นไรครับดีครับโอเคครับต่อมาครับธัญญาครับ
ก็อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งตอนที่ยังวิ่งเล่นแล้วแค่วิ่งเล่นก็มีความสุขค่ะจำภาพที่เหมือนกับวิ่งเล่นกับพี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบได้วิ่งเล่นไม่ต้องทำอะไรก็แบบว่ามีความสุขแล้วในวันนั้นอะไรอย่างงี้
โอเคเป็นการวิ่งเล่นแบบ moment ไหนก็ได้ในวัยเด็กใช่ไหมแค่วิ่งเล่นก็มีความสุขโอเคกิจกรรมต่อไปฮะเราจะใช้เหตุการณ์ในความทรงจำมาเนี้ยนะครับเป็นฐานในการทำกิจกรรมเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจินตนาการพลเมืองในกิจกรรมนี้จะพาน้องๆไปจินตนาการถึงอะไรนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมหลักของเครื่องมือจินตนาการพลเมืองเลยก็คือกิจกรรมวัตถุแห่งความทรงจำครับ โอเคทุกคนเรานึกถึงเหตุการณ์ในความทรงจำในวัยเด็กแล้วนะฮะขั้นต่อไปผมอยากทุกคนนึกแบบนี้ฮะลองนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เราพูดถึงนะที่โรงเรียนที่บ้านการวิ่งเล่น แล้วลองเลือก วัตถุสักอย่างหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความหมายต่อชีวิตในวัยเด็กของเราสำคัญต่อเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงวัตถุที่ทำให้เรานึกถึงแล้วเรามีความสุขนะครับแบบที่ปัจจุบันอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นก็ได้นะแล้วอยากให้ลองวาดภาพของวัตถุชิ้นนั้นนะครับลงไปในกระดาษสักนิดหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแต่ละคนนึกถึงวัตถุอะไร โอเคเชิญได้เลยครับ มาเชิญเริ่มจากธัญญาฮะ
โอเคค่ะก็วัตถุแห่งความทรงจำของหนูนะคะก็คือเป็นจักรยานนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่วิ่งเล่นเนี่ยก็คือหนูวิ่งไล่ตามจักรยานของพี่ค่ะใช่ค่ะเพียงแค่นั้นเลยมันก็แบบมีความสุขมากๆแล้วก็เลยนึกถึงจักรยานเป็นอย่างแรกค่ะ
โอเค โอเคฮะจักรยานของพี่นะครับที่เราวิ่งไล่ตามเนาะโอเคครับกัปตันครับนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงโทรศัพท์ที่เปิดเพลงอยู่ครับตอนเด็กๆอะครับก่อนนอนที่เกริ่นไว้ก็คือแบบว่านอนห้องเดียวกับแม่แบบว่าแม่จะแบบเปิดเพลงแบบให้ฟังแบบกล่อมแบบเพลงเบาๆก่อนนอนตลอดเลยครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมแบบว่าชอบฟังเพลงมาถึงตอนนี้เลยครับ
เพลงอะไรที่แม่ชอบเปิดนะจำได้ไหมฮะ
น่าจะของวัชราวลีชื่อล่มสีเทาครับ
โอเคเป็นโทรศัพท์ที่เปิดเพลงวัชราวลี โอเคโอเคโอเคดีครับต่อไปครับมีนานึกถึงอะไรเอ่ย
โอเคของมีนานึกถึงชุดเทควันโดค่ะ
ทำไมครับ
คือ โรงเรียนอนุบาลของมีนาเขามีให้เรียนเทควันโดค่ะซึ่งเหมือนมันจะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องใส่ชุดเทควันโดมาจากบ้านเลยค่ะจริงๆคือชอบใส่ชุดนี้มากๆไม่รู้ทำไมแบบแขนยาวขายาวเหมือนนอนได้ตลอดเวลา
ยังเก็บไว้อยู่ไหมครับชุดนี้
จะน่าจะให้คนอื่นไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
แต่ในความทรงจำเราจำได้ว่าตอนนั้นชอบใส่ชุดนี้
ใช่แบบชอบใส่ชุดนี้ชอบใส่สีขาว
โอเคฮะ กิจกรรมวัตถุความทรงจำนะฮะก็จะพาน้องๆคิดถึงวัตถุในวัยเยาว์ของตัวเองนะว่าอะไรที่มีความหมายต่อชีวิตเขา step ต่อมาสำคัญมากฮะเราจะเอาวัตถุนี้มาทำอะไรบางอย่างกิจกรรมต่อมาเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมจะให้พวกเรานะสลับวัตถุแห่งความทรงจำของกันและกันนะครับหลังจากนั้นเราจะมาใช้จินตนาการขั้นสุดคือแบบนี้อยากให้แต่ละคนเนี่ยลองจินตนาการเพื่อน คนที่เราได้วัตถุแห่งความทรงจำของเขานะฮะเป็นซูเปอร์ฮีโร่สักตัวหนึ่ง ทีนี้ซูเปอร์ฮีโร่มันมี character คืออะไรมันต้องมี superpower ใช่ไหมมีพลังวิเศษฮะ เดี๋ยวผมจะให้พวกเราเนี่ยเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะฮะมาวาดเพื่อนคนข้างๆเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่โดยฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยจะมีพลังวิเศษจากวัตถุแห่งความทรงจำของเขาเอง ส่วนพลังนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วแต่เราจินตนาการแต่ขอให้ออกแบบเพื่อนมาเป็นฮีโร่หน่อยตั้งชื่อหน่อยว่าฮีโร่เนี้ยชื่ออะไรและเขามีพลังวิเศษอะไรโดยเชื่อมโยงจากวัตถุแห่งความทรงจำที่เขาบอกมาเนาะโอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันครับ โอเคครับผมสุ่มวัตถุแห่งความทรงจำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเราแต่ละคนจะได้รับวัตถุแห่งความทรงจำดังนี้นะฮะมีนาครับรับโทรศัพท์เปิดเพลงวัชราวลีนะครับของกัปตันไปออกแบบกัปตันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่พลังมาจากโทรศัพท์มือถือที่เปิดเพลงวัชราวลีเอาให้ครบนะฮะ ต่อมาเอาเพราะฉะนั้นก็ต้องธัญญารับชุดเทควันโดของมีนาไปนะฮะและกัปตันครับจักรยานของพี่ชายที่ปั่นหนีเรา โอเคออกแบบธัญญาให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับอย่าลืมกติกาคือ วาดเพื่อนออกมานะครับให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ ตั้งชื่อให้ด้วยว่าชื่อฮีโร่อะไรและบอกว่าเขามีพลังวิเศษอะไรจักรยานเอาไปทำอะไรได้ชุดเทควันโดมันเอาไปทำอะไรได้โทรศัพท์ที่เปิดเพลงวัชราวลีเอาไปทำอะไรได้โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆจะวาดอะไรออกมาครับ มาเป็นไงครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะโอเคดูตั้งใจวาดเราเริ่มจากธัญญาก่อนโชว์เพื่อนนิดนึงฮะธัญญาได้อะไรนะครับขอ
ได้ค่ะ อันนี้ได้เป็นชุดเทควันโดของมีนาค่ะ แต่ว่าชุดเทควันโดนี้เนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงค่ะ เนื่องจากมีนาบอกว่ามันเป็นวัตถุความทรงจำที่บอกว่าใส่แล้วสบายแขนขายาวค่ะ หนูก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่สามารถ ยืดเสื้อผ้าออกไป แบบว่าให้แบบว่าไม่มี limit ได้ก็คือเหมือนแบบมีความ elastic แล้วก็เปลี่ยนวัสดุเนี่ยก็คือชุดเนี่ยให้แบบว่ามีความแข็งแรงทนทาน หรือว่ามีความอ่อนนุ่มได้เนี่ยก็สามารถทำได้หลายอย่างค่ะ การมีอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าจะมีคนตกตึก เราก็สามารถยืดเสื้อผ้าออกไปรับ <laughs> พร้อมกับทำให้มันอ่อนนุ่มได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเค โอเคฮะและฮีโร่ตัวนี้ชื่อว่าอะไรฮะเนี่ย
เป็น elastic kicker
Elastic Kicker โอเคพลังคือยืดเสื้อผ้าออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำนะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วขอบคุณมากครับต่อมากัปตันครับกัปตันได้อะไรเอ่ย
ได้จักรยานของพี่ธัญญา
โอเคจักรยานของธัญญาครับออกแบบธัญญาเป็นอะไร
เป็นคนปั่นจักรยานที่เร็วที่สุดในโลกครับ
มันช่างตรงไปตรงมาเหลือเกิน
เป็นแบบว่า motivate มาจากแบบว่าตอนเด็กที่เขาแบบว่าพี่เขาปั่นจักรยานหนีใช่ไหมแล้วเขาก็วิ่งตามอาจจะเป็นแบบ motivation ทำให้เขาแบบว่าอยากจะแบบปั่นจักรยานแบบว่าให้เร็วกว่าใครคนอื่นอะไรประมาณนี้
ก็คือความสามารถก็คือ
ปั่นจักรยานได้เร็วมากๆจนสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรประมาณนี้
หรืออาจจะไม่ช่วยก็ได้ <laughs> โอเคปั่นจักรยานได้เร็วมากคือไม่มีอะไรเร็วเท่าจักรยานของธัญญา
ใช่ครับเร็วเร็วสุดแล้วครับ
โอเคฮีโร่ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
สปีดดี้ธัญญาครับ
<laughs> ตั้งชื่อได้ดีตั้งชื่อดีสปีดดี้ธัญญานะฮะต่อไปครับมีนาได้อะไรครับผม
โอเคมีนาได้โทรศัพท์เปิดเพลงของกัปตันค่ะมีอันนี้
เป็นเพลงวัชราวลีด้วย
ใช่เพลงว่าชาลีก็จะเห็นว่ากัปตันเขามีร่มสีเทาอยู่
โอ้
<laughs> ตัวนี้นี่
โอเคโอเค
<laughs> ต้องมีอาวุธให้
มีร่มสีเทาอยู่
โอเคค่ะก็คือน้องเขาบอกว่าเวลาฟังเพลงแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นก็ให้เป็นคนที่เปิดเพลงแล้วพอใครได้ยินเพลงนี้ก็จะแบบถ้ามีความสุขก็จะมีความสุขขึ้นไปอีกแต่ว่าถ้าเศร้าเขาก็จะแบบเหมือนไปหาได้เลยแบบว่าตามเสียงเพลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไปหาใครนะฮะ
ไปหาคนที่เศร้าอยู่ได้เลย
แล้วเขาจะไปทำอะไรฮะ
ไม่รู้เขา
<laughs> ไม่ได้คิดเผื่อไว้เหรอไม่ได้คิดเผื่อไว้เหรอ
ไม่เขาอาจจะ สามารถช่วยแบบเหมือนทำให้มีความสุขขึ้นได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าแบบไปช่วยคุยด้วยไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยเหมือนตามหาคนเศร้าได้
โอเคฮีโร่ตัวนี้ชื่อว่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบ นี่คือหนูคิดไม่ออกค่ะหนูก็เลยเอาชื่อน้องแล้วก็เติมเสียงเพลงเข้าไป คือเรามีกัปตันรถกัปตันเรือเรามีกัปตันเสียงเพลง
ก็คือ กัปตันเสียงเพลงอ๋อโอเคก็ชื่อดูเป็นฮีโร่เหมือนกับกัปตันอเมริกาอันนี้กัปตันเสียงเพลงใช่ไหมฮะโอเคเราได้ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้ว3ตัวนะครับคราวนี้เราจะมาสู่กิจกรรมจริงๆแล้วต่อไปเราจะพาน้องๆดึงฮีโร่เนี้ยนะกลับมาในบริบทของประเทศไทยตามชื่อของกิจกรรมเลยเราจะสร้างเรื่องเล่าใหม่นะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยของเราดีขึ้นแต่กิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในกิจกรรมต่อไปฮะกิจกรรมนี้ชื่อว่าสร้างเรื่องเล่าใหม่เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นนะครับผมจะชวนน้องๆเนี่ยใช้ไอเดียที่เรามีนะก็คือซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง3ตัวมาแต่งเป็นเรื่องราวใหม่นะฮะเพื่อเล่าเรื่องว่าฮีโร่เหล่านี้จะทำงานร่วมกันอย่างไรเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยของเราให้ดีขึ้นโอเคนะครับอยากให้นึกถึงประเทศไทยในภาพที่มันกว้างนะหมายถึงประเทศทั้งประเทศเนี่ยมันมีเรื่องไหนไหมที่จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญและควรจะแก้ไขและ สำคัญไปกว่านั้นคือแล้วเราจะแก้มันยังไงด้วยพลังซูเปอร์ฮีโร่ที่เรามีนะก็เดี๋ยวเราใช้เวลาลองคิดกันดูนะถ้าเราต้องแต่งเรื่องจากเรื่องหนึ่งว่าฮีโร่ทั้ง3ตัวช่วยร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้น3ตัวนี้จะทำอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเรื่องเล่าใหม่เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นเนี่ยคือเรื่องเล่าอะไรครับ เป็นไงพอได้โจทย์ไป
ตอนแรกตกใจแล้วก็อึ้งนิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันแบบว่าเหนือจินตนาการแล้วก็ไม่คิดว่าฮีโร่3คนจะร่วมงานกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคฮะแล้วงี้เราเริ่มทำอะไรก่อนหลังยังไงฮะตอนที่คิดเรื่องเล่าเนี่ย
เริ่มคิดจากแบบปัญหาแรกที่คิดออกก็จะเป็นเรื่องของเสาไฟฟ้าครับหรือว่าสายไฟที่มันแบบว่าพันกันระโยงระยางอะไรพวกนี้ครับ
มันเป็นปัญหายังไงฮะเนี่ย
ก็มันอาจจะดูแบบว่าไม่สวยงามและอีกอย่างก็อาจจะแบบว่าถ้าแบบมีสิ่งมีชีวิตมีนกมีกระรอกมาอะไรมาชนแล้วมันก็ช็อตอาจจะแบบส่งผลให้แบบว่าไฟดับหรืออะไรประมาณนี้ได้ครับ
นี่คือสิ่งที่เราคิดได้นะมีเรื่องอื่นที่เรานึกออกเป็น
ก็เหมือนพอคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถทำอาจจะแก้ปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นได้ค่ะก็เลยนึกถึงเรื่องอุบัติเหตุก็นึกถึงวันหยุดสำคัญอย่างแบบสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะที่คนกลับบ้านเยอะ
หมายความว่าพลังของเราน่าจะไปช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ใช่ไหมฮะ
ๆใช่เพราะรู้สึกเป็นปัญหาคอมมอนมากๆด้วย
โอเคเดี๋ยวมาเล่ากันว่าช่วยยังไงนะเดี๋ยวเราโชว์ให้กล้องดูนิดนึงนะครับ โอเคเริ่มจากอันไหนก่อนดีปัญหาไหนก่อนดีฮะ
โอ้เป็นฝั่งนี้ก็ได้ค่ะก็อย่างอันนี้ก็เป็นที่พวกเราพูดไปที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองหรือว่าในแบบสภาพสังคมปัจจุบันค่ะอย่างพวกความวุ่นวายโดยกระจุกจนกระจายแล้วก็ผังเมืองค่ะซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุในวันหยุดสำคัญด้วย
มันเกี่ยวกับรวยกระจุกจนกระจายยังไงฮะ
เหมือนกับการที่ทุกคนต้องเข้ามาทำงานในเมืองค่ะแล้วก็วันหยุดทุกคนก็อาจจะอยากกลับไปเจอครอบครัวเลยค่ะโอเคทีนี้คนอยู่ในเมืองเยอะมากแล้วทุกคนอยากจะออกไปนอกเมืองพร้อมกัน เราก็เกิดการจราจรติดขัดแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะผังเมืองก็ไม่เอื้ออำนวยทำให้เราเดินทางได้ง่ายด้วย
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุในวันหยุดเยอะใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องแรกที่อยากแก้แล้วใครทำอะไรบ้างฮะฮีโร่แต่ละคน
เอามา
งั้นเราก็มาเริ่มจากสีม่วงก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหรือว่าเป็นสปีดี้ธัญญาค่ะ ก็คือทำหน้าที่ในการปั่นจักรยานค่ะ เนื่องจากว่าสามารถปั่นได้เร็วที่สุดในโลก ปั่นได้เท่ากับความเร็วแสงหมายความว่าจะไปที่ไหนก็ได้ เมื่อคนที่อพยพเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเขาก็ไม่สามารถมีเงินมากพอที่จะกลับบ้านได้สปีดี้ธัญญาจะพาท่านกลับบ้านเอง
<laughs> ไม่คิดเงินใช่ไหมฮะไม่คิดเงินไม่คิดเงิน
ใช่ค่ะ ไม่คิดเงินค่ะเป็นเหมือนกับข้อยกเว้นค่ะว่าโอเคเราจะพากลับบ้านเหมือนกับว่าเขาจะได้ไปเจอความสุขได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่อีก2คนนั่งซ้อนท้ายไปด้วยค่ะ เป็นจักรยานแบบ4ที่นั่ง
โอเคไปทำอะไรฮะอีกสองคน
ใช่ โอเคค่ะ
ก็ต่อมาก็กัปตันเสียงเพลงครับก็คือ ที่เกริ่นไว้ก็คือว่าเพลงมันผมช่วยผ่อนคลายครับแล้วก็มาช่วยแบบว่าลดแบบอารมณ์ความรู้สึกที่มันมีความแบบโกรธหรือว่าแบบหัวร้อนแบบว่าแบบหงุดหงิดอะไรจากการที่แบบว่าไปเที่ยวเล่นมาหรือว่าแบบรถติดเลยหงุดหงิดหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าแบบว่าเที่ยวสังสรรค์แล้วแบบเกิดความคึกคะนองอะไรขึ้นมาก็จะแบบว่าเปิดเพลงช่วยลดอารมณ์ความรู้สึกนั้นให้แบบว่ามีความรู้สึกผ่อนคลายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ใช่โอเคค่ะแล้วก็ในของวีนาอย่างที่เพื่อนเขียนไปElastic Kicks โอเคก็คือเหมือนพอเราสามารถยืดแขนยืดขาไปได้ใช่ไหมแล้วก็มีธัญญาที่ปั่นจักรยานที่เร็วมากๆอยู่เนี่ยเวลามีใครเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เห็นได้ทันแล้วเราก็จะแบบยืดไปช่วยแบบรถจะชนกันก็เอ้ยใจเย็นๆนะอะไรเงี้ยอย่าชนกัน
อ๋อก็คือ
ใช่หรือแบบ
รถจะชนปุ๊บเรายืดเสื้อเทควันโดเราไปขวาง
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงนี้เลยค่ะยืดไปช่วยแล้วก็แบบสมมติรถจะตกเหวจะตกแม่น้ำก็ยืดไปลองแบบ
โอเคฮะสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง
สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง
สมเหตุสมผลอย่างยิ่งโอเคครับมีเรื่องอะไรที่แบบเรานึกออกหรืออยากเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังอีกไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานที่ทั้ง3คนต้องทำงานไปพร้อมๆกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหมือนมีแค่สปีดดี้ธัญญาก็ไม่สามารถทำทุกอย่างได้เพราะก็จะปั่นได้เร็วอย่างเดียวแล้วก็คิดว่าทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าเราทำไปเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ตามนี้ค่ะคือ1พาคนกลับบ้านได้2ก็คือลดอุบัติเหตุแล้วก็3เนี่ยลดความเครียดจากการรถติดซึ่งจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กับวันหยุดของทุกคนได้
โอเคครับมันเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับปัญหาอุบัติเหตุในวันหยุดแต่จริงๆเบื้องใต้ของปัญหาเหล่านั้นถ้าใครฟังคลิปวิดีโอจินตนาการทางสังคมวิทยามาก่อนหน้านี้ก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังของมันมันมีโครงสร้างทางสังคมบางอย่างเช่นถ้าเรามีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีกว่านี้อุบัติเหตุก็อาจจะลดน้อยลงจริงๆถ้าเราลองวิเคราะห์ประเด็นอื่นๆเราก็จะพบว่าแม้ว่าเรื่องเล่านี้มันจะโฟกัสแค่เรื่องอุบัติเหตุในวันหยุดแต่มันมีปัญหาเบื้องหลังซ้อนอยู่ความวุ่นวายในเมืองใช่ไหมฮะ รวยกระจุกจนกระจายปัญหาผังเมืองทำให้คนได้กลับไปพบกับคนที่เขารักในบ้านเกิดของเขาได้ง่ายและสะดวกปลอดภัยยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้คือตัวอย่างกิจกรรมเรื่องเล่าใหม่เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสรุปทิ้งท้ายกันสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะจบกิจกรรมในบทเรียนที่7กันครับ หลังจากได้แต่งเรื่องราวคิดถึงซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆการแก้ไขปัญหาการจราจรการเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดแบบนี้เนาะ เราคิดว่าไอ้เรื่องเล่าที่เราเล่าเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงไหมครับประเทศไทยที่คนสามารถกลับบ้านในวันหยุดได้โดยอุบัติเหตุมันน้อยลงลดปัญหาเรื่องรวยกระจุกจนกระจายทำให้คนสามารถกลับไปหาคนที่เขารักได้โดยปลอดภัย
สำหรับหนูคิดว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงค่ะแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้แบบว่าโดยไม่ต้องแก้ไขปัญหาได้ยากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพลังซูเปอร์ฮีโร่ก็สามารถทำได้ค่ะอย่างเช่นสปีดี้ธัญญาเนี่ยก็อาจจะมาทดแทนด้วยขนส่งมวลชนหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาอื่นได้อย่างเช่นว่าทำถนนให้ดีขึ้นหรือว่าสร้างที่กั้นถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราสามารถ combine ทุกอย่างให้มันรวมกันได้ดีแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะสามารถจัดการปัญหานี้ได้
โอเคครับกัปตันว่าไงครับ
ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้แบบว่า superpower อะไรด้วยครับพลังที่เราใช้อย่างเงี้ยหลายอย่างมันก็เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าครับเมื่อเรามาดูโดยรวมแล้วแบบว่าเราก็จะเห็นปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นเช่นแบบว่าปัญหาผังเมืองที่ไม่ดีระบบการ จัดสรรขนส่งมวลชนที่ไม่ดีหรือว่าแบบว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาที่ตัวระบบหรือว่าตัวภาพรวมได้มันก็จะปัญหาเหล่านี้มันก็จะทยอยหายไปครับ
หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ปัญหาที่เราพูดไปก็น่าจะแก้ไขได้ครับมีนาคิดไงครับมีความหวังกับประเทศไทยไหมครับ
โอ้โห มีความหวังมีความหวังคืออย่าง ก็คิดเห็นเหมือนเพื่อนๆแหละค่ะที่คิดว่าปัญหาเหล่านี้จริงๆไม่ต้องมีพลังพิเศษก็แก้ได้ค่ะแล้วก็หนูเห็นอีกอย่างหนึ่งคือขนาดแค่เราคิดใช้เวลาไม่นานเรายังสามารถคิด solution ออกมาได้ใน condition แบบที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราลองคิดให้ดีกว่านี้ลองแบบว่าคิดนอกกรอบให้มากกว่านี้เราอาจจะมี solution ในการแก้ปัญหาต่างๆให้ดีมากกว่านี้ได้ค่ะ
ถ้ามีเวลาคิดกับมันมากกว่านี้มีหลายคนมาช่วยกันระดมความคิดเห็นเราอาจจะมีวิธีแก้ไขปัญหายากๆนะที่เราอาจจะรู้สึกว่าอาจจะแก้ไขแทบจะไม่ได้เลยถ้าเราคิดคนเดียวใช่ไหมฮะโอเคฮะผมจะถามคำถามทิ้งท้ายอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะหลังจากเราทำกิจกรรมร่วมกันมา2กิจกรรมเนี่ย ทุกคนรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้บ้างได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างในมุมมองของเราฮะ
รู้สึกว่าการได้คิดนอกกรอบออกไปเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรได้ลึกมากขึ้น เช่นกิจกรรมแรกเนี่ยก็ได้รู้ว่าโอเคแปลว่าจริงๆแล้วสังคมเนี่ยมันกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ เพราะว่าเราต้องการอะไรแบบนี้แปลว่าสังคมในปัจจุบันยังไม่มี หรือว่าเรื่องรถติดเองอะไรเงี้ยค่ะว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายกว่าที่เราคิดจริง ๆ แล้วอะไร
ครับกัปตันครับ
ครับผมก็รู้สึกว่ามันได้แบบว่า เสริมสร้างจินตนาการของเราโดยการแบบว่าได้เริ่มลองจากการคิดอะไรที่มันดูจะไกลตัวเรามากๆเช่นแบบว่าอีก500ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงหรือว่าแบบว่า ปัญหาของทั้งประเทศไทยเลยเนี่ยเราแก้อะไรได้บ้างแต่พอได้เราเริ่มมาแบบแตกย่อยมาไล่ดูว่าแบบว่าสิ่งที่เราแก้ได้พอมีอะไรบ้างแล้วก็จะพบว่าแบบว่าปัญหาหลายอย่างมันก็เป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเรามากๆอะไรประมาณนี้เราสามารถแบบแก้ไขมันได้ถ้าเราแบบว่าคิดกับมันมากพอให้เวลากับมันมากพออะไร
โอเคครับขอบคุณมากครับมีนาครับทิ้งท้ายหน่อยฮะ
คิดเห็นคล้ายๆกับเพื่อนค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆปัญหาบางอย่างหมายถึงเราอาจจะไม่เห็นเป็นปัญหาก็ได้จนเราลองถอยกลับมาว่าโอเคถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขเราทำอะไรแล้วไม่มีความสุขจริงๆแล้วไอ้ที่ทำให้เราไม่มีความสุขอันนั้นน่ะเป็นปัญหาหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นอยู่จริงๆหรือเปล่าเป็นเหมือนเป็นการยอมรับว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็สำหรับในกิจกรรมที่2หนูรู้สึกว่าถ้าเราใช้เวลากับมันมากพอถ้าเราลองคิดนอกกรอบไปมากๆดูเราอาจจะหา solution ของปัญหาได้ค่ะ
โอเคฮะนั่นแหละครับคือการใช้กิจกรรมนะครับหรือเครื่องมือจินตนาการพลเมืองเริ่มต้นจากการจินตนาการถึงอนาคตไปให้ไกลกว่าสภาพความเป็นจริงที่อยู่ในปัจจุบันและย้อนกลับมาทบทวนว่าหรือจริงๆแล้วหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าสังคมนี้มันดีขึ้นไม่ได้และเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆมันทำได้ฮะเพียงแต่เราอาจจะไม่เคยจินตนาการถึงมันมาเลยและบทเรียนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เช่นเดียวกับกิจกรรมในบทที่6นะครับในสถานการณ์จริงๆเนี่ยเราสามารถให้โจทย์เพิ่มเติมให้ได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าสุดท้ายเราต้องตั้งคำถามนะเพื่อทำให้ทุกคนได้ถอดบทเรียนจากกิจกรรมที่ทำจบไปยกตัวอย่างคำถามก็เช่นนะครับหลังจากนำเสนอแล้วเนี่ยอาจจะให้ทุกกลุ่มมานั่งคุยกันว่าหลังจากฟังเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าใหม่ของแต่ละกลุ่มแล้วมีเรื่องไหนที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงมากที่สุดเพราะอะไรนะครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงเพราะอะไร เราอาจจะถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าถ้าอยากให้ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นจริงพวกเขาต้องทำอย่างไร ซึ่งสุดท้ายคำถามนี้สำคัญเพราะว่าเราสามารถโยงมันนะครับเข้ากับกิจกรรมสุดท้ายของเครื่องมือจินตนาการพลเมืองที่ชื่อว่า Creating an Action Plan นะเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถได้ลองวางแผนผลักดันประเด็นวาระทางสังคมเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆก็ได้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยการตั้งคำถามพวกนี้จะส่งเสริมให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้ลองมองโลกแบบใหม่ที่ไปพ้นจากเพดานของจินตนาการของการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันเป็นการเน้นให้พวกเขาได้ทำงานร่วมกันนะครับซึ่งสิ่งนี้เองคือบันไดขั้นแรกของการสร้างสรรค์สังคมของเราให้ดีกว่าเดิม ถ้าชีวิตเราเป็นเรือสังคมเราเป็นเรือเนี่ยแล้วเรากำลังล่องเรือลำนี้ไปที่จุดไหนใช่ไหมครับจุดหมายปลายทางจริงๆที่เรากำลังมุ่งหน้าไปมันหน้าตาเป็นอย่างไรจุดหมายนั้นมันดีกว่าการใช้ชีวิตท่ามกลางทะเลมรสุมแบบนี้มากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือมันดีต่อใครบนเรือลำนี้บ้างถ้าสังเกตดีๆฮะบนเรือที่แล่นไปโดยไร้จุดหมายเนี่ยสุดท้ายต่อให้ลูกเรือคนนั้นเก่งแค่ไหนก็อาจจะรู้สึกสิ้นหวังหดหู่และไม่อยากทำอะไรต่อใช่ไหมฮะหรือบนเรือที่จุดหมายมันคือความฝันของกัปตันและครอบครัวของกัปตันเท่านั้นเนี่ยเราก็อาจจะสูญเสียลูกมือดีๆไปได้ง่ายๆเพราะถ้าเขาเก่งพอเขาอาจจะต่อเรือลำเล็กออกไปนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าไปหาการเดินทางครั้งใหม่ซึ่งอาจจะทำให้เขาเห็นว่าชีวิตเขาดีกว่านี้ได้หรือที่สำคัญไปกว่านั้นคือบนเรือที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของตัวเองโดยไม่ได้ใส่ใจนะในความเป็นอยู่หรือว่าสารทุกข์สุขดิบของกันและกันไม่สนใจชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตร่วมเรือลำนั้นอยู่ สังเกตดีๆเรือลำนั้นนะฮะก็อาจจะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนักเพราะผู้คนในเรือเนี่ยต่างจะไร้พลังที่จะไปผลักดันให้เรือมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ควรจะเป็น ผมคิดว่าจินตนาการมันจะมีความสำคัญแบบนี้เพราะว่ามันคือรากฐานนะของการสร้างพลเมืองที่ไม่เพียงแต่จะรับผิดชอบต่อตนเองแต่ยังเข้าใจเพื่อนมนุษย์ใส่ใจในความเป็นไปของสังคมกล้ายืนหยัดเพื่อความเป็นธรรมและที่สำคัญที่สุดนะจินตนาการพลเมืองบอกเราว่าจินตนาการถึงอนาคตสำคัญเพราะจะทำให้เรานึกออกว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ใดสุดท้ายแล้วเนาะเราอาจจะค้นพบว่าจุดหมายปลายทางที่สำคัญกว่ามันอาจจะไม่ใช่การค้นหาดินแดนในอุดมคติดินแดนอันสมบูรณ์ดินแดนที่ดีกว่านี้โดยตัวมันเองแต่อาจจะเป็นการซ่อมสร้างเรือลำนี้นะให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้เราทุกคนมั่นใจว่าอย่างน้อยที่สุดฮะ ตลอดเส้นทางการเดินทางอันยาวนานของเรือสังคมหรือเรือชีวิตนี้ เราทุกคนได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วเนาะที่จะไม่ปล่อยให้ใครต้องพลัดตกจากเรือและต้องลอยคออยู่กลางทะเล และทั้งหมดนี้นะครับคือหลักสูตรจินตนาการพลเมือง Civic Imagination โดยผมภาคิน นิมมานรวงศ์ครับ